สวัสดีค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นทรงมือสอดไม้สักนะคะ ตัวนี้นะเป็นรางมะเฟืองสีชานะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่งฟรีมีปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ ตัวนี้นะคะใช้งานได้ สอง ระบบนะ ตัวนี้นะคะในรางจะฝังแม่เหล็กไปให้แบบนี้เลยนะคะ จะเป็นไกแบบนี้เซฟให้แบบนี้เลยนะ ตัวนี้นะเป็นรางมะเฟืองยาว หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนนะคะ ลูกค้า ตัวนี้นะได้ของแถมไปแบบจุกๆเลยนะคะ ได้เป็นปีกเหล็กยาว สี่สิบ เซนแบบนี้เลย ท่อพันสาย พี อี อีกหนึ่งม้วนนะคะ แถมไปให้ในชุดนะ ทรงสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็แถมลูกดอกไปให้อีกสองลูกแบบนี้เลยนะคะ แถมลูกดอก แถมลูกเหล็กอีกห้ามิลนะคะ แถมลูกเหล็กห้ามิลอีกสามสิบลูก แถมตัวเสริมสองระบบอีกหนึ่งอันแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ยางหกคูณสิบเอ็ด หนึ่งเส้นนะ ตัวนี้ครบชุดพร้อมใช้งานเลยนะคะ ลูกค้าตัวนี้ครบชุดพร้อมใช้งานเลย จะอยู่ที่ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่งฟรีมีปลายทางไม่บวกเพิ่มนะ พี่ๆนะนะท่านไหนที่สนใจสามารถทักแชทแป้งมาได้เลย หรือคอมเมนต์ใต้โพสต์ได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ